สวัสดีครับผม พอช่อง YouTube บ่าว ตจวครับ แฟนๆผู้มักนกเขาครับ อันนี้มักนกเขา แต่ผมมักขันบ้านครับผม นี่ครับเป็นตัวแรกของผม นั่นเลยเด้อครับพี่น้อง เป็นนกด่างครับ เป็นนกด่าง ลายเบิ่งลายเบิ่งนั่น ผู้ลางคนอาจสิเบิ่งลายออก แต่ว่ามันเป็นนกผสมแท้ล่ะครับ นกขาวนี่ อันนี้ผม เพิ่นว่ามันขันดีขันนั่นเสียงดีบ่ดีจั่งใดผมบ่รู้ มันก็เสียงใหญ่แหน่ เพิ่นว่าเอาตัวนี้ไปไว้ถ้าขันบ้าน มันก็ดีอย่างหนึ่งครับนี่ ไว้ถ้าขันบ้านนกตัวนี้ผมเพิ่งได้มาสองปีครับ เพิ่นเอามาขายผมสองปี พันหนึ่งครับนี่ นี่ครับ มันก็เล่นคนดีแล้วครับเดี๋ยวนี้ แล้วปกติผมห้อยไว้สูงกว่านี้ครับ นี่ครับมันเต้นเล่นกล้องนะครับ ผู้ลางคนว่ามันขันไว้อู่มันเป็นสิริมงคลยามคนแขกไก่ไทยมามันขัน มันคูคน แล้วลักษณะดอกครับ คูเงินคูทองหมดว่า เบิ่งลายเบิ่งนั่นนะครับพี่น้อง ตามผมผมก็บ่รู้เรื่องหยังหลาย ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าครับ ขันจั่งใดไปจั่งใดอาจสิคอมเมนต์ติผมก็ได้ครับว่านกจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ได้ว่าครับ ผมขอแต่ขันดีนะครับ สไตล์ผมคือมักนกคูบ้านนกขันดีครับ อืม ตัวนี้เป็นนกด่าง เราเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ ผมซื้อมาคู่กันครับ เป็นนกคู่กัน มื้อนี้ก็ เช้าๆครึมๆครับ ก็เอาออกมาห้อย นี่ครับ เอาออกมาห้อยไว้หน้าบ้านดินครับนี่ นี่ครับ ตัวนี้ก็เล่นคนดีนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับเป็นนกเก่านกเก่าแล้วครับนี่ ตัวนี้ผม ผมก็ซื้อมาพันหนึ่งครับ แต่ว่ามันมาอยู่นำผมได้สิบปีเด้อครับพี่น้องนกตัวนี้ นี่ครับ มาอยู่นำผมได้สิบปีแล้วนะครับนี่ นี่ครับ โอ้ครับ ตัวนี้เด็กกับคูครับ ห้าทุ่มหกทุ่มกับคู สามสี่ทุ่มกับคูว่าแต่มาตะทง เด็กๆเนี่ยครับ คักแน่ครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาพันหนึ่งกันครับพี่น้อง แล้วแต่คนนะครับ อันนี้ผมมาซื้อไว้อู้ผมนี่ครับ นี่ ซื้อไว้อู่ผมครับ ผมก็เฮ็ดงานซ่อมเล็กๆน้อยๆเฮ็ดต่อพ่วงข้างครับผม ซื้อไว้อู่ เพราะมันได้ขันคนคูเข้ามา ผู้ลางคนเพิ่นก็เชื่อว่านกคูเงินคูทอง กุกเงินกุกทองครับ แต่ตัวนี้ก็อยากเฒ่าเก๋าแหน่ครับนี่ แต่อยู่นำผมสิบปีนะ เจ้าของเก่าผมบ่รู้ว่าจักปี นี่มื้อนี้ก็ครึมๆครับครึมๆออกมาห้อยมันคูกันเล่นมาตากแดดตากลมแหน่จักหน่อย เพราะว่าบ่ได้ตากแดดตากลม ห้อยตัวหนึ่งห้อยนี่ตัวหนึ่งห้อยนี่ครับบ่ไกลกันครับ ส่วนแต่ผมอยู่ในตะกี้ผมไว้แต่ในพู้นครับ ก็อยากตื่นอีกาตื่นหยังแหน่ครับ ผู้ลางคนว่ามันอยากมั่วแหน่อยู่ครับ แต่ก็จั่งว่าล่ะเนาะ นก นกคูบ้าน ผมขอแต่ปากเก่งครับ บ่มักปากเก่ง เบิ่งลายมันครับ เซียนนกอาจสิเบิ่งออกอยู่ดอก มันเป็นลายจั่งใดไปจั่งใด เชื่องเด้อครับ หางงามงามครับ นำอย่างเดียวครับพี่น้อง ตัวนี้สิบปีแล้วครับ อยู่นำกัน ตัวนี้ก็อยู่นำกันมา นกผสมนะครับนี่ ตัวนี้อยู่นำกันมา หัวก็อยู่นำผมได้สองปี แต่นกตัวนี้เป็นนกน้อย ผมก็ว่ามันคักคือกันล่ะนี่ เดี๋ยวนี้มันขึ้นคักครับ บ่ย้านบ่เกรงกลัวแล้วครับนี่ นี่นะครับ เบิ่งลีลาของมันครับตัวนี้ เสียงใหญ่ครับ เสียงใหญ่กุกเดียวครับ ตัวนี้เสียงใหญ่กุกเดียว มื้อนั้นผมเอาตัวนี้ไปใส่ของน้องผมที่ด่างคือกัน มันเถียงกันให้เบิ่งครับ ลีลาของเขา นี่นะครับพี่น้อง ก็ได้ยินเสียงขันก็ไคเติบ มีความสุขมาล้อดีดมือมันเล่นครับ สำหรับเวอู้ไว้นั่นเนาะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ พวกอู่ก็อยากได้ไป แต่เขาก็ตาม เดี๋ยวนี้เขาก็ตามหาซื้อกันอยู่ครับ นกคูคนนกนี่นะครับ เอานำจนอยากไล่กันครับ แต่บ่อยากไล่แล้วผม เพราะมีหมู่ ธรรมชาติของมัน ฟังเสียงขันยาวๆจักหน่อยครับ อีกมุมหนึ่งครับ มุมสูงหน่อยหนึ่งครับ ครึ้มครับ ครึ้ม อากาศครึ้มครึ้ม ขันเถียงกันเล่นไปครับ ขันเหียกขันคูหยังบ่รู้หรอกครับ เอาแต่คูดีปากดีพอ บ่รู้เรื่องแต่มักเลี้ยง เลี้ยงให้คูให้หั้นครับ มีสองตัวครับผมมีสองตัว กินหัวอาหารยังมาคูเสะอยู่ ย้านเขาบ่คูหลาย อยากตื่นแหน่บ่ครับ เหียกขันนั่น เอาดีนะเดี๋ยวนี้มันกำลังขึ้นครับโนเท้านี่ ตัวนี้ก็ขึ้นขึ้นอยู่ประจำนะครับ บ่แม่นว่าแต่ผมเอามาห้อยไว้คู่กันเด้อครับ มันอยู่ข้างในผมก็คูดีครับ
เอาคือเรียนแบบนั้นมันปล่อยคลิปออกมา
อ๋อครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว
นั่นน่ะ
ตจวครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ